เร็วๆนะ
เป็นไงเนี่ยมันทำมาน่ากินเว้ยเนี่ยมันทำมาน่ากินมากเลยนะเนี่ย
แต่นี้แบบไม่มีสปอนเซอร์นะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอตาคีผมจะทำ
ลองกินลองกินดู
หอมหอม
ตาคีผมจะทำทีก็
ไปทางนี้
เด็กลำพูนกับเด็กในเมือง
โอ้
อร่อยปะอร่อยเอ๊ะ
อันนั้นตาคี
รีวิวแบบมีสปอนเซอร์มีสปอนเซอร์มีสปอนเซอร์แบบได้ตังค์แบบได้ตังค์
ผมอยู่ถ้ำผา
อย่างเดียวกันนะแต่แบบมีสปอนเซอร์
บ้านน้อยที่
สวัสดีครับวันนี้มากินครัวบ้านพี่ท็อปพี่ไทยนะครับ
ที่กอพูดอะเอกอะ
เมนูอะไรนะ
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องหัวปี
คือความเป็น
หัวปีเป็นชิ้นอ่ะ
หัวปีเป็นชิ้นเนี่ยคือบ้าน
เขาเก็บจากสวนนะเก็บจากสวนมาเลยนะ
ธรรมชาติ
ตัว
ปลาก็เป็นปลาที่เขาเลี้ยงธรรมชาติ
ได้แล้วก็ใส่กระป๋อง
ไอ้
หอมอะ
ที่มันมีค่ายมวยอยู่พี่
อ่ะ
เจ้าผมไม่ต่อย
เป็นไง
ผมลูก
เฮ้ยอร่อยอร่อยเลยอะ
ตำรวจไม่เตะ
อร่อยมาก
ตีเลย
จริง
เตะบอลดีกว่าเจ็บ
คือมันด้วยความผักสดอะพี่
ยังแสบผม
ใครอยากกินใครอยากกินสั่งซื้อที่ไหนเนี่ย
ถ้าอยากกินนะครับ
เขาน่าจะไป
แนะนำครับคุณต้องมาที่นี่
ไปอยู่
ตำบลหูกวาง
เดี๋ยวผมทำงี้เลย
บ้านพี่ท็อปพี่ไทยอร่อยมากนี่
ไม่รู้ว่า แม่
อืม
ทำมาเปิ้ล
เป็นไง
อร่อยมาก
อันนี้มีสปอนเซอร์อันนี้
แต่ยังไม่โอนมาสปอนเซอร์ยังไม่โอนมา
โคตรเฮีย